วิวัฒนาการในการจัดและส่งเสริมการศึกษาผู้ใหญ่ของไทยได้ก่อเกิดขึ้นเมื่อกว่า 8 ทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีจุดเริ่มต้นจากรัฐบาลในขณะนั้น ตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือของประชากร จึงได้มีการประกาศจัดตั้งกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้นอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2483 ในสังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบงานการศึกษาผู้ใหญ่โดยตรง และได้ริเริ่มโครงการรณรงค์การรู้หนังสือทั่วประเทศ พร้อมกับประกาศใช้กฎหมายบังคับ ให้ประชาชนผู้ไม่รู้หนังสืออายุระหว่าง 20 ถึง 45 ปี เสียค่าเล่าเรียนเป็นรายปี จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้รู้หนังสือ ซึ่งโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จพอสมควร แต่ต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมาได้มีการขยายโอกาสทางการศึกษาผู้ใหญ่อย่างกว้างขวางในช่วงปีพุทธศักราช 2513 ถึง 2523 รัฐบาลจึงได้ยกฐานะกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้นเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียนในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2522 เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษานอกโรงเรียนให้แก่ประชาชนนอกระบบ โดยเฉพาะผู้ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา จัดตั้งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนระดับภาค จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานคร และศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนขึ้นในทุกเขตและอำเภอทั่วประเทศ เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การฝึกอบรมทักษะอาชีพ และบริการด้านข่าวสารข้อมูล ให้แก่ประชาชนนอกระบบโรงเรียน ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2546 ได้มีการปฏิรูประบบราชการ และมีการยุบรวมกรมต่างๆ ของกระทรวงศึกษาธิการ จากเดิม 14 กรม เหลือเพียง 5 สำนักงาน ทำให้กรมการศึกษานอกโรงเรียนถูกยุบรวมเป็นสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการทำงานมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถรองรับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายในทุกพื้นที่ จึงได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติใหม่ต่อรัฐสภา และต่อมาเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2551 พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 ได้มีผลบังคับใช้ จึงทำให้สำนักงานบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียนถูกปรับเปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีชื่อย่อว่าสำนักงานกศน. เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตในประเทศไทย หลังจากนั้นสำนักงานกศน. ได้ผลักดันร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่ ผ่านกระบวนการจัดทำกฎหมายที่เข้มข้นในทุกขั้นตอน และได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 โดยราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2566 มีสาระสำคัญคือ การยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 และยกฐานะสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยคำนึงถึงความหลากหลาย และความต้องการของผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม และเป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยให้มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นไป 60 วัน ซึ่งตรงกับวันนี้ คือ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้รับการจารึกในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญทางการศึกษาไทย เพื่อให้การทำงานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แก่ประชาชนสามารถขับเคลื่อนไปตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษาที่แท้จริง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการถ่ายโอนบรรดาทรัพย์สินและหนี้สิน รวมถึงสรรพกำลังทั้งปวงไปสู่การควบคุม กำกับ ดูแล และบริหารจัดการขององค์กรอันเป็นนิติบุคคลองค์กรใหม่ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีโอนบรรดากิจการ อำนาจหน้าที่ ทรัพย์สิน งบประมาณ สิทธิ หนี้ และภาระผูกพันทั้งปวง ระหว่างสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ณ บัดนี้